เครื่อง ek100 เรามาถึงแล้วนะครับ ใครอยากซื้อก็ขายนะครับ 0628979549 ครับตัวนี้เป็นเกียร์ torque JCB นะครับ JCB 3CX รุ่นใหม่เลยตัวนี้เกียร์ torque ตัดรถมาครับวันนี้ นี่เครื่องตัวนี้สวยนะครับ ตัดจาก10ล้อมาเลย นะฮะ นี่ โอ้โห สวยจริงๆคันเครื่องอันนี้ เดี๋ยวก็จะติดให้ดูเลยบึมบัมบึมบัมเลยจะบึมบัมขนาดไหน อันนี้ขายนะครับ ขายเครื่องเกียร์นี่เอาไปราคาถูกๆไปเลย 68,000 ครับ เครื่องสวยนะครับ พร้อมใช้ 68,000 ครับ เกียร์ torque นี่ 60,000 พอ ตัวนี้นี่แพ control นะครับ 2,000 2,000 แล้วกันชุดหนึ่งเนี่ย3อันเนี่ยโอ้ถูกมาก3แกน ว่าน่าจะประมาณ4หุนครับแกนประมาณ4หุน ตัวนี้ก็ กระบอกไฮดรอลิกสั้นยาวแล้วแต่นะครับ